เฮ้ยมันไม่ตั้งอยู่วะ โอเคครับมาแล้วมาแล้ว เก็บแรง อาร์ วี เว้ยอีใครยังไงก็ช่างผมจะเก็บแรง อาร์ วี อ่ะ กิจกรรมไม่เสร็จสักกิจกรรมเลยเหรอ ผมยังปลดล็อกสกินทีรี่ไม่ได้เลยของพี่แป้งเหรอ กิจกรรมผมยังทำไม่เสร็จเลย เอ๊ะอันนี้เกมค้างหรือกูค้างเนี่ยอะไรวะ บายสาดน้ำสงกรานต์เว้ย เฮ้ยเรามีตั้ง สี่สิบหกอัน ที่เรามีกี่อันเรามีสี่สิบหก โอ้ใช้ได้เลยนะ สร้างเลยดิ แบบนี้แล้วกันปิ้วปิ้วปิ้ว อือสุดยอด ไม่เข้ากับโทนเลยวะ นี่ซุ้มเหรอวะ ลำโพงไหนๆก็มาขนาดนี้อ่ะ คุมโทนดำไปนิดนึง หมดละอ๋อนี่คือ ออกแบบตั๋วคอนเสิร์ต เนี่ยอ่ะ โอเคครับได้โปรไฟล์มาเหลืออีกอันสุดท้ายคืออะไรอ่ะ เฮ้ยอันสุดท้ายอะไรวะ อ๋อยังไม่ขึ้นเหรอวะเรายังมีไม่ครบอ่ะ ต้องมียี่สิบอันนะครับ สงสัยกูว่ากูได้เล่นก่อน เฮ้ย มันคุ้นๆนั่นเนี่ย เฮ้ย หรือกูคิดไปเองวะ ว่าไอ้ตัวที่อยู่ซ้ายล่างมัน เออ กูเบียวไปเองนะ เออ กูคิดไปเองอะ กูโหวตคนดัง โอ้ ผมไม่ดังอ่ะ ไม่มีใครให้โหวต ดีครับ ดีคนที่เข้ามาด้วย เพื่อนเมงูมินี่เท่าไหร่วะ โอ้ เน็ตหมุนเป็นพายุไลเลย อืม จริงๆผมก็เปิดไปแล้วแหละ แต่ว่ากลัวเสียไง ไม่รู้ว่าจะเอาอันไหนดีวะ ผมว่าผมรอท้ายๆกิจกรรมดีกว่า รอแบบช่วงวันสุดท้ายอ่ะ นี่เผื่อใครไม่รู้สูตรนะครับ สูตรวันสุดท้ายนี่คือแบบ เอาวันสุดท้ายนี่คือกิจกรรมก็จะแบบรีเซ็ต ก็จะโอกาส drop rate เก้าสิบเก้าจุดแปดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ วันสุดท้ายนะ วันสุดท้าย กู login ในตัวนี้ไปยังวะ ไอ้เหลืออีกตั้งสามอัน ว้าว เหลืออีกสามอันครับ แม่งคนอื่นเขาได้กันหมด เรายังไม่ได้ เดี๋ยวซิเพื่อนเราใครออนไลน์มั่ง โอ้ ก็มีออนไลน์เยอะเลยอะ ซีซั่นหน้าผมต้องไปคอนคัวเลอร์ให้ได้นะ เพราะที่ผมต้องไป เพราะผมอยากไป ไม่มีอะไรแล้ว เฮ้ย ไปไปไป อยากเล่นอยู่พอดีเลย สวัสดีคนที่เข้ามาด้วยครับ หกห้าสามเก้าห้าห้า ครับ ใครอยากเล่นเข้ามาได้ โอ้ ประเด็นคือไม่มีใครคุยกับเราเลย เราต้องคุยคนเดียว น้องชายสุดที่รักของผม สามสี่คนที่คุยกับผมตลอดก็ไม่อยู่ในไลฟ์นี้ โอ้ย หรือเราต้องกดโซโล่วะ โซโล่มันอาจจะตึงก็ได้ หกห้าสามเก้าห้าห้าเด้อ เหตุผลที่ผมเล่น อาร์ วี มีไม่กี่ข้อครับ กูขี้เกียจเล่น Roblox Roblox มันเกมกระปุ๋ยละ เกมกระปุยกระตุ๋ยอะ พูดง่ายๆ ขอบคุณสำหรับไลค์หนึ่งไลค์ครับ กดก่อนแล้วกัน ขอเล่นก่อน พอดีกูก็อยากได้ดาวเหมือนกันนะเออ อยู่ๆก็ log off เว้ย log off ว่ะ โอเค มา เฮ้ย เอาไปทำมีมได้เลยเนี่ย log off
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
จะได้มูลาดครับ ใครห้ามผม ผมจะจับหักก็อ้าว ไอ้มันแบนมูลาดกู
ทีมของ
หัวตัวเอ้ย เราก็ไม่อยากเล่นฟอร์เรนด้วยดิ เพราะกูลำแบบแหลกๆคงไม่ไหวแล้ว
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
อู้สกัดดีไหมเนาะ แพนด้า แพนด้า แพนด้าย่ำกระหม่อม ว่าย่ำกระหม่อมพี่เกมอะไรเงี้ย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่าย
มีแพนด้าไม่มีแพนด้า มี skin ฟรีใช้ครับ แต่ผมไม่ใช้ ผมจะใช้ของ อะไรว่า The Boy เฮ้ย Your Boy ที เจ สิ <laughs> The Boy มาไงวะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เซตก็คงตามนี้แหละ เซตเราไม่ได้อะไรมากครับแพนด้า
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เป็นหมีแพนด้าไง อาโป อาโป อาโปช่วยชาติ เออ
เหลืออีกสิบวินาที
สิบวินาทีเว้ย ศูนย์ไป ตัวอะไรมั่งวะเนี่ย โอ้ เยอะเลยว่ะ ไม่กลัวแล้วครับ เพราะผมจะมาเพื่อเก็บแรง ไม่ได้มาเพื่อเดินเล่น เพราะว่าถ้ากูไม่เก็บแรงกูน่าจะไม่ได้ของประจำซีซั่น ผมก็แค่อยากได้ของประจำซีซั่นนะครับ แค่นั้นแหละ แค่นั้นเลย แค่นั้นจริงๆ ไม่มีอะไรมากกว่านั้นละ การได้ของประจำซีซั่นคือ The Blaze นะครับ The Best โอ้ สาดการมันกว่า สู้ศัตรูไปด้วยกันโว้ยพวกเรา พอดีผมเปิดเสียงต่ำอะครับ เสียงสูงกลัว กลัวมันไม่ดี โอ้แหลกจัง แล้วชนเลนกลับมาจ้า โอ้โห มูฮาฮ่าเลยครับ ใครจะสู้มึงวะชาย ใจเย็นนะ ใจเย็นนะอุนเธอ นี่แค่วอร์มอุ่นเครื่องเฉยๆยังเจอกู เฮ้ยมันมาวะ โอ้ยเอ้ย มัน มันจะเอาเลยนี่ว่ะ อันนี้แม่งจะฟันเลยวะ เชี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนกู เชี่ยมันรอดว่ะ มันไม่กลับมาโดนกูนะเนี่ย ตาย แตกหนึ่ง ฟรีครับ ดิ แหลกด้วยประเด็นตอนนี้ ไม่เข้ามือแล้ว เริ่ม เริ่มเข้ามือแล้ว เริ่มตึง เริ่มตึง เริ่มอันตราย มีป้ายประกาศด้วย
ของเราถูกโจมตี
ถนนชาวหญ้า คืออะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย มันมา มันมา กูเห็นคนแค้นว่ามันแค้นผมครับ โอ้ย นี่มันแค้นผม อุ้ย เป็นถังน้ำด้วยวะ สาดน้ำสงกรานต์นี่ เฮ้ย แหลก ไอ้ กูแหลก ไอ้ตัวกูหลุดไปนอกโลกเลย แหลกสัตว์ หืม อันนี้กูไม่ได้บังคับเลยนะ คือมันไปเองอะ สงสัยต้องปิดก่อนวะ ไม่ไหว ปิดก่อน